รอบพี่น้องยามรอบ เต่าหลายครับ ปลานิล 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 กบ เด้อปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยพี่น้อง มันดีขนาดนี้ปลาค่อน้อย ลูกหางครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ปลานิล กบ เต่า ตะเพียนพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม หมานแต่เต่าอยู่แล้วพี่น้อง หมานเต่าพี่น้อง จะได้ไปปล่อย อันนี้พี่น้อง กบ กบน้ำครับผม ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง เต่าปลานิล โอ้ พอได้ต้มมื้อแลงพี่น้อง นิล งามงาม มีปลานิลอยู่พี่น้อง ห้วยนี่ ปลานิลแม่งามพี่น้อง หลายแม่อยู่ปลานิล เต่า แล้วพอนับเต่าก็ โอ้ย ได้หลายตัวอยู่พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ ปลานิลสี่ห้าแม่พี่น้อง พอได้ต้มมื้อแลงนี่ครับผม กำลังพอดีต้มมาซ้ำนี่ มันๆ พี่น้องครับผม ปล่อยเด้อพี่น้อง ปล่อยเต่านำกัน อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ปล่อยเต่าครับพี่น้อง
ได้เมียเด้อปีใหม่นี่
<laughs> เจ็บให้อยู่
เบิดหลายแล้ว ยืนยาว ลงทุนหลายแล้ว
เจ็ดแปดตัวนี่นะ
อู้ ลูกมันเลย ลูกเต่า
ลูกถือเป็นยวงเลย เต่าหน่อยพี่น้อง เออ ปล่อยลงสา
ถือทั้งแม่ทั้งลูกเลยตัวพี่ใหญ่
เออ ปล่อยลงสาหลวงพี่น้อง เอ้ย โชคให้มานปีใหม่ ให้ได้โชคให้ลาภ สกูสกุล ไปไป ไปไป
โอ้ นี่อีกนี่ อันนี้มันติดอีโง่พี่ใหญ่
แม่น
โอ้ มันมีปลานิลตัวนี้เนาะ
ไปพี่น้อง ปล่อยลงสาแล้วเต่า